เงาในตู้กระจก เหตุการณ์โศกนาฏกรรมอ้างอิงจากเหตุการณ์จริงนี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อความสนุกหรือตอกย้ำความรุนแรง แต่เป็นกระจกเงา สะท้อนด้านมืดของจิตใจมนุษย์ สภาพสังคม และบทเรียนในการระวังตัว ชายร่างผอมโซคนหนึ่ง ก้าวขึ้นจากเรือประมงที่อ่าวทับสะแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แผ่นดินที่เขาหวังจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ กลับเต็มไปด้วยความอ้างว้าง ในมือเขามีกระเป๋าใบเก่าที่บรรจุเพียงความว่างเปล่า และเสียงไอที่สั่นสะท้านไปถึงทรวงอก ชายร่างผอมโซรับจ้างทำไร่ผักอย่างหนัก ท่ามกลางแดดร้อนระอุ และลมทะเลที่เหน็บหนาวในยามค่ำคืน ร่างกายของเขาทรุดโทรมลงทุกวัน ความโดดเดี่ยวเริ่มกัดกินจิตใจ จนเกิดเป็นความเชื่อผิดๆ เกี่ยวกับยาอายุวัฒนะที่จะช่วยรักษาอาการป่วยของเขาได้ ในคืนที่ไร้แสงดาว เขาจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างห้องเช่าไม้ผุๆ เขาเห็นแสงตะเกียงริบหรี่จากหมู่บ้านไกลออกไป ความหิวโหยในจิตใจที่บิดเบี้ยว เริ่มรบเร้าให้เขาออกตามหาสิ่งที่พิเศษ มาดับความทรมานนี้ เด็กน้อยเดินหลงทางมาตามถนนลูกรังที่ขนาบข้างด้วยป่าละเมาะ ชายร่างผอมโซเดินออกมาจากเงามืดพร้อมรอยยิ้มที่ดูประหลาด เขายื่นผลไม้รสหวานส่งให้เธอด้วยมือที่สั่นเทา เด็กน้อยตามชายแปลกหน้าเข้าไปในแนวป่าที่มืดมิด เสียงนกกลางคืนเงียบหายไปอย่างกระทันหัน เหลือเพียงเสียงฝีเท้าที่ก้าวเข้าสู่กับดักแห่งฝันร้ายที่ไม่มีใครคาดคิด ภายในห้องครัวที่อบอวลด้วยกลิ่นอับและควันตะเกียง เขายืนอยู่คนเดียว พร้อมกับมีดทำครัวที่สะท้อนแสงไฟ ลมหายใจของเขาหอบถี่ และกลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆ ที่ชวนให้สันหลังวาบเลือน ความลับที่ซ่อนไว้ถูกเปิดเผย เมื่อแสงไฟฉายของเจ้าหน้าที่สาดส่องพบหลักฐานที่น่าสะอิดสะเอียน ตำรวจเข้าควบคุมตัวชายร่างผอมที่ไร้ทางสู้ ใบหน้าของเขายังคงเรียบเฉยราวกับหุ่นปั้นที่ไร้ซึ่งวิญญาณและความรู้สึกผิด ในห้องขังที่แคบและชื้นแฉะ เขานั่งกอดเข่าจ้องมองกำแพงปูนดำ เขาถูกตีตราเป็นฆาตกรต่อเนื่องและมนุษย์กินคน ความโดดเดี่ยวที่เขาเคยกลัว บัดนี้กลายเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ หลายสิบปีต่อมา ร่างที่ไร้วิญญาณของเขาถูกสตัฟฟ์และจัดแสดงไว้ในตู้กระจกของพิพิธภัณฑ์ ยืนตระหง่านเป็นตำนานความกลัวที่คนรุ่นหลังใช้ขู่เด็กๆ แต่ดวงตาคู่นั้นดูเหมือนจะแฝงไปด้วยความโศกเศร้าที่ลึกล้ำ เรื่องราวของเขาคือกระจกสะท้อนถึงด้านมืดของสังคม และความโดดเดี่ยวที่อาจเปลี่ยนคนให้เป็นปีศาจ จงมีสติและระลึกไว้ว่า ปีศาจที่แท้จริงอาจซ่อนอยู่ในเงามืดของจิตใจเราทุกคน